สวัสดีจ้ะพี่น้องสบายสบายตามสไตล์ช่องคุณอาร์ทอีกแล้ววันนี้วันนี้เราจะทำอะไรกินก็คือตำบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อนี่ล้างบักถั่วให้มันสะอาดพี่น้องค่ะนี่ก็ตารางล้างจากสามสี่น้ำพุ่นเอาจากสามน้ำกับพวกเราพี่น้องค่ะเพราะมันสะอาดเพราะว่าคุณตานะคะฉีดฮอร์โมนค่ะบ่ได้ฉีดยาเด้ค่ะฉีดฮอร์โมนแล้วก็มาตั้งโคแกะกระเทียมแกะบักพริกลงไปค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ตำตำตำเด้อพี่น้องค่ะอันนี้อ้อยเนี่ยมันสิฟงเขาก็ต้องใส่ผงนัวก่อนใส่ไม่เยอะนะคะใส่สักสามช้อนก็พอนะคะแล้วก็ตำตำได้ที่นะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะเดินตำตำไปเลยพี่น้องค่ะโอ้ยกะโหลกโคเกกฟงออกกระพองพี่น้องค่ะนี่แหละก็ปิดบักทั่วลงพี่น้องค่ะมีบักทั่วมีแต่ก็ปิดลงให้มันเบิดค่ะพี่น้องเนี่ยมันเหลือค่ะตำกินผู้เดียวผู้ดับพี่น้องป้าดเฮียกับพองกันบุดตำตำตำป้าดเฮียนสะทบสะท้านสาวนั้นวันไหวพี่น้องค่ะโอ้ยผุนตำไปน้ำค้นไปพร้อมพี่น้องค่ะเพื่อให้ความแหลกมันอาจทั่วถึงเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องตำตำไปจะว่าพอใจพี่น้องค่ะแล้วก็ปรุงแล้วพี่น้องค่ะใส่ปลาแดกแซ่บนัวหัวโหลกต้องปลาแดกปลาแดกอะไรดีไม่บอกไม่บอกหรอกเดี๋ยวมันจะอันโอ๊ยอันน้ำปลา น้ำปลาตาอีฮื้อพี่น้องโอ๊ยขอผักว่าทันแล้วมันไว้โพดโอ้ยยังอีกน้ำตาลนี่น้ำตาลพี่น้องค่ะน้ำตาลแข็งอะไรจะว่าได้มีดซับเอาใส่น้ำตาลสักสองช้อนนิดนึงนะมันสิหวานโพดเดี๋ยวมันสิเป็นเสื่อมอ่านบักทั่วเด้อพี่น้องเด้อนี่แล้วก็ตำตำมันก็ฝานบักนาวลงพี่น้องค่ะฝานบักนาวลงจากสองเปียงกับเพราะเรานี่เปียงที่หนึ่งมาแล้วนี่พี่น้องค่ะฮ้อนแดดนี่พี่น้องเปียงที่สองกับมานี่พี่น้องค่ะนี่ก็ตำตำตำคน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 พี่น้องค่ะซิมเบิงบัดนี้สิต้องซิมเบิงเด้ว่ามันสิแซ่บหรือว่าแซ่บคันบ่แซ่บก็สาดถิ่มให้ไก่ค่ะตำใหม่ซิมเบิงโอ้แซ่บหรือบ่แซ่บบ่ทันได้รสชาติซิมรอบสองอีกพี่น้องค่ะขาดหยังขาดหยังขาดปลาแดกอันนำปลาแดกมาอีกรอบสองค่ะพี่น้องค่ะคนคนคนตำตำตำค่ะโอ้ยคนละไรเฮียน้ำคนละอยากน้ำโอ้ยพี่น้องค่ะคูดคูดออกพี่น้องค่ะซิมอีกที่บ่นี่ซิมเออคำหนึ่งเออบ่ได้เออซ้ำคำสองมากันนะ มันได้รสชาติคำที่สามพี่น้องซิมสามเทียพี่น้องปาดใส่ปลาแดกสามเทียปาดนี่แหละพอแล้วพี่น้องค่ะเฮาหมักเค็มพี่น้องก็ใส่เค็มๆไปเลยโอ้ยขอน้ำลายเฮียน้ำปุ่นอ่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เตรียมจานเตรียมหม้อมาค่ะก่อนอื่นก็ต้องสีกถุงข้าวปุ้นก่อนนี้คุณยายไปซื้อน้ำแกงข้าวปุ้นมาค่ะแต่ว่า เอาถุงข้าวปุ้นถุงหนึ่งบ่ใส่น้ำแกงค่ะเอามาเทกินกับตำบักถั่วกับพี่น้องค่ะนี่บักถั่วในถุงก็ยังมีอีกอยู่พี่น้องมีวัดผักกะหล่ำพี่น้องแล้วก็เทบักถั่วปาดปุ่นหมูเจ้าว่าตาแซ่บบ่ตำบักถั่วโอ้ตำบักถั่วอยู่ในโคกนี่นี่พี่น้องค่ะปุ่นน่ะตำบักถั่วปาดขวดลงให้มันเบิดพี่น้องค่ะ ตะโคกกับพันปีเลยไหมพี่น้องค่ะมึงเอ้ยเบิ่งโคกมึงโอ้ยตาแซ่บค่ะนี่ค่ะป้าเตรียมค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วซิมอีกก็นะมันสิพอดีบ่เออพอดีแล้วเนี่ยปิ้งไก่พี่น้องค่ะปิ้งไก่ค่ะบัดนี้จะมาเกียปิ้งไก่ด้วยค่ะมีตำบักหุ่งก็ต้องมีปิ้งไก่นะคะนี่พี่น้องนี่เถียงน้ำของเขานางกินเด้อน้องราเต้นะคะลูกสาวอีฉันค่ะหมาพันธุ์อะไรไม่รู้จำพันธุ์มันไม่ได้แล้วมันซื้อลาเต้นี่พี่น้องดื้อดื้อเป็นพันธุ์เพศเมียพี่น้องกันนี่เกาเห็บยับยับอยู่พี่น้องกันอยู่สวนฉันก็มีเป็ดมีห่านมีเบิร์ดอโลดพี่น้องกันนี่กินแล้วเราก็สิเดินทางกลับบ้านนะพี่น้องครับอุ้ยเส้นทางอีกยาวไกลพี่น้องมีมีแต่โคกมีแต่ป่า